วันนี้รัฐบาลออกมาบอกแล้วนะครับว่าจะเลื่อนมาตรการคนละครึ่งขึ้นมาเร็วขึ้น จากเดิมเนี่ยกำหนดว่าจะมีการประกาศใช้คือมีนาคมถึงเมษายนปีหกห้า ตอนนี้ก็มกราแล้วเนาะมันก็ประมาณกุมภา อ่ะเขาบอกว่าท่านสุพัฒนพงศ์บอกว่าจะเลื่อนขึ้นมาให้เร็วขึ้น เป็นการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน ในช่วงที่ทุกอย่างมันก็แพงไปหมดนะฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเสียงนี้ถึงท่านนะ หรือถึงรัฐบาลนะครับ เพิ่มวงเงินให้ประชาชนหน่อยได้ไหมครับ เพิ่มแล้วขยายเดือนได้ไหม อย่าหมดแค่สองเดือน เพิ่มไปหลาย ๆ เดือนหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งบางทีร้านคนละครึ่งมีน้อย ไม่มีที่ใช้บ้าง สองคือชาวบ้านเขาอาจจะไม่มีเงินเติมฮะเขาอาจจะไม่มีเงินเติม มิฉะนั้นเขาต้องใช้เวลาในการสะสมเงินและเอามาเติมนะครับ เพิ่มวงเงินขยายแล้วเวลาระยะเวลานะฮะ อย่าแค่สองเดือนเลย ใช้มากกว่านั้นหน่อยก็ดีนะครับ ฝากหน่อยนะ วันนี้รัฐบาลออกมาบอกแล้วนะครับว่าจะเลื่อนมาตรการคนละครึ่งขึ้นมาเร็วขึ้น จากเดิมเนี่ยกำหนดว่าจะมีการประกาศใช้คือมีนาคมถึงเมษายนปีหกห้า ตอนนี้ก็มกราแล้วเนาะมันก็ประมาณกุมภา อ่ะเขาบอกว่าท่านสุพัฒนพงศ์บอกว่าจะเลื่อนขึ้นมาให้เร็วขึ้น เป็นการบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน ในช่วงที่ทุกอย่างมันก็แพงไปหมดนะฮะ แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเสียงนี้ถึงท่านนะ หรือถึงรัฐบาลนะครับ เพิ่มวงเงินให้ประชาชนหน่อยได้ไหมครับ เพิ่มแล้วขยายเดือนได้ไหม อย่าหมดแค่สองเดือน เพิ่มไปหลาย ๆ เดือนหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งบางทีร้านคนละครึ่งมีน้อย ไม่มีที่ใช้บ้าง สองคือชาวบ้านเขาอาจจะไม่มีเงินเติมฮะเขาอาจจะไม่มีเงินเติม มิฉะนั้นเขาต้องใช้เวลาในการสะสมเงินและเอามาเติมนะครับ เพิ่มวงเงินขยายแล้วเวลาระยะเวลานะฮะ อย่าแค่สองเดือนเลย ใช้มากกว่านั้นหน่อยก็ดีนะครับ ฝากหน่อยนะ